สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวการสู้รบในเมียนมาทุกท่านนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ 26 เดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับ ในตอนรายการข่าวนี้นะครับ ก็จะนำข่าวนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่เมื่อวานนี้นะครับ ก็ทางแอดมินได้รายงานข่าวนะครับ เกี่ยวกับที่ทางทหารว้าได้มาตั้งฐานทัพนะครับ รุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็จะมาตรวจแถวกำลังรบของกองทัพสหรัฐว้า หรือ UWSA นะครับ ซึ่งที่ตั้งฐานอยู่ฝั่งตรงข้ามอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ในพื้นที่มีข้อพิพาท หลังจากทางกองทัพสหรัฐว้านะครับ ตั้งฐานทหารรุกล้ำอธิปไตยของประเทศอย่างน้อย 8 แห่งนะครับ หรือว่า 8 ฐานนั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับ ก็ทางสื่อข่าวไทย PBS รายงานว่านะครับ หลังจากมีกระแสว่ากองทัพบกนะครับ ได้ให้กองทัพสหรัฐว้า หรือ UWSA นะครับ ที่ตั้งฐานทหารรุกล้ำอธิปไตยของประเทศในพื้นที่อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประมาณ 8 ฐานนะครับ ปฏิบัติการออกจากพื้นที่ ซึ่งทางตัวแทนของกองทัพสหรัฐว้าใต้ หรือ UWSA นะครับ ในพื้นที่ได้แจ้งว่า ได้รับข้อเสนอพร้อมนำส่งให้กับกองบัญชาการใหญ่ที่เมืองปางซาง และจะให้คำตอบต่อฝ่ายไทยภายในเวลา 30 วันนะครับ ก็ในวันที่ 18 ธันวาคมเดือนหน้าก็จะได้รู้คำตอบนะครับ ก็อีกหลายวันนะครับ เบื้องต้นนะครับ ทางไทย PBS นะครับ ก็ได้ตรวจสอบกำลังกองทัพสหรัฐว้า หรือ UWSA นะครับ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งพบว่าฝั่งตรงข้ามอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้น นอกจากมีกองทัพสหรัฐว้ามาตั้งฐานทัพอยู่แล้ว ยังเป็นพื้นที่ตั้งของกองทัพของ RCSS SSA นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่กองบัญชาการใหญ่ดอยไตแลงนะครับ ที่เรารู้จักกันอยู่นะครับ ซึ่งนำโดยพลเอกเจ้ายอดศึกนั่นเองนะครับ แต่ว่าทางฐานทัพของดอยไตแลงนะครับ แต่ว่าทางฐานทัพของดอยไตแลงนั้นไม่ได้รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่เขตชายแดนไทยนะครับ ซึ่งกลุ่มว้าถือว่าเป็นกลุ่มตรงข้ามที่ผ่านมานะครับ ทั้งสองกลุ่มก็ได้มีการปะทะกันมาโดยตลอดนะครับ แต่ก็มีหลายสิบปีแล้วนะครับ ที่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้เกิดการปะทะสู้รบกันนะครับ ดังนั้นนะครับ พวกเขาจึงวางโครงสร้างกำลังพลนะครับ เพื่อควบคุมในพื้นที่ และเพื่อเตรียมพร้อมและรับสถานการณ์ที่อาจจะกระทบกระทั่งจนเกิดการสู้รบกับสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน หรือ RCSS SSA กองบัญชาการใหญ่ดอยไตแลงนะครับ โดยให้ตั้งกองบัญชาการควบคุมในชื่อกองบัญชาการพื้นที่เผชิญหน้าสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานหรือ RCSS กองบัญชาการใหญ่ดอยไตแลง กองบัญชาการใหญ่ดอยไตแลง บ้านคายหลง จังหวัดเมืองปั่นรัฐฉาน ตรงข้ามกับอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งห่างจากชายแดนไทยเมียนมาประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมและรับสถานการณ์ที่อาจจะกระทบกระทั่งจนเกิดการสู้รบกับสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานหรือ RCSS กองบัญชาการใหญ่ดอยไตแลงนะครับ ทั้งนี้นะครับ โครงสร้างที่กองบัญชาการของกองทัพสหรัฐว้าภาคใต้นะครับ อนุมัติให้กับกองบัญชาการพื้นที่เผชิญหน้า คือกำลังรบของทหารหลักและทหารสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็น อส นะครับ ทางฝ่ายกองทัพสหรัฐว้ามีกำลังพลอยู่ประมาณ 3,000 นายนะครับ โดยกำลังทหารราบจะใช้อัตราจากกองพลน้อย 778 นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยกองพันทหารราบ กองพันรบพิเศษ กองพันรักษาความปลอดภัยนะครับ ส่วนสนับสนุนปืนใหญ่จะมีอยู่ 3 กองพันปืนใหญ่ เป็นกองพันในพื้นที่กองบัญชาการภาคทหาร 171 นะครับ จำนวนอย่างน้อย 2 กองพันและ 1 กองพันจากเมืองปางซางนะครับ ทั้งนี้ปืนใหญ่หรืออาวุธหนักของทหารว้านะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยปืนคก 60 มม. นะครับ และปืน 107 มม. นะครับ และปืนคก 120 มม. เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้อัตรากำลังสนับสนุนการรบของ อส นะครับ ที่วางไว้ก็คือ อส จาก 3 เมืองในเขตอิทธิพลและกองพัน 7501 รวมทั้งยังมีส่วนการฝึก ซึ่งวาง 3 พื้นที่หลักก็คือโรงเรียนทหารราบบ้านคายหลงนะครับ โรงเรียนฝึกบ้านคันป่า โรงเรียนฝึกบ้านโป่งไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นกำลังรบของทหารกองทัพสหรัฐว้าในส่วนนี้นะครับ แต่ก็ในขณะนี้นะครับ ยังไม่มีการเคลื่อนไหวทั้งสองฝ่ายนะครับ มีเพียงแต่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ ว่าทางกองทัพไทยก็มีการสั่งให้เตรียมความพร้อมนะครับ ยังไม่ได้มีความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้นนะครับ พี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะครับ จากสถานการณ์ชายแดนด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่แนวชายแดนของอำเภอปายและอำเภอปางมะผ้า ยังคงปกตินะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวที่ส่อว่าจะมีการสู้รบระหว่างทหารว้าแดงกับทางฝ่ายไทยนะครับ ซึ่งทางราษฎรสองฝ่ายนะครับ ยังคงไปมาหาสู่และค้าขายตามแนวชายแดนเป็นปกตินะครับ พี่น้องอย่าเข้าใจผิดว่ามีการสู้รบมีปัญหากันอะไรกันอย่างนี้นะครับ ยังไม่มีนะครับทุกท่าน ทั้งนี้นะครับ พบว่าทางราษฎรทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่ยึดครองของว้าแดงนะครับ หรือของไทยใหญ่ ยังคงไปมาหาสู่และค้าขายระหว่างกันเป็นปกติเช่นเดิมนะครับ ส่วนแหล่งข่าวความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยเมียนมาด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนระบุว่าในขณะนี้นะครับ สถานการณ์ตามแนวชายแดนนั้นยังคงเป็นปกติและไม่มีความขัดแย้งในพื้นที่ชายแดน ซึ่งปัญหาต่างๆ ยังคงอยู่ระหว่างการเจรจานะครับ เพื่อหาทางออกที่ดีและไม่ต้องทำให้เกิดความขัดแย้งบานปลายนั่นเองนะครับ ก็ทางสองฝ่ายนะครับ ได้มีการเจรจากันในวันที่ 18 และในวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ โดยทางกองทัพสหรัฐว้านะครับ ได้ส่งตัวแทนมาอย่างน้อย 6 คนนะครับ และ 6 คนเหล่านี้นะครับ จะนำข้อเสนอของฝั่งไทยนะครับ จะไปเสนอที่ปางซางนะครับ ว่าจะเอาอย่างไร และภายในวันที่ 18 ธันวาคมเดือนหน้านี้ก็จะรู้คำตอบว่าทางกองทัพสหรัฐว้าจะเอาอย่างไรนะครับ ที่จริงนะครับ ในพื้นที่ทับซ้อนเหล่านี้ก็เกิดขึ้นมาอย่างน้อย 10 กว่าปีแล้วนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็มีการเจรจากันมาโดยตลอด และทางฝ่ายไทยนะครับ ได้ขอให้ทหารว้าถอนกำลังพลออกจากพื้นที่ข้อพิพาทเหล่านี้นะครับ แต่ก็ทางกองทัพสหรัฐว้าก็ไม่ได้มีการถอยกำลังพลออกนะครับ ซึ่งประจำการอยู่ในพื้นที่เหล่านี้มานานกว่า 10 กว่าปีแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ